ไม่น่าเชื่อนะครับ ไม่น่าเชื่อห้วยมงคลก็มีน้ำตกนะครับโอ้โห Amazing สวยงามมากทางด้านหน้าผมนี่เลยสวยจริงๆนะครับ เหมือนอยู่ป่าอเมซอนเลยนะครับท่านผู้ชมโปรดดูตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับว่าที่นี่ที่ไหนนะครับ สวยงามมาก มาแอวหัวหินกันนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่เฮือนน้ำผึ้งนะครับหัวหินนะฮะ นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศด้านในกันนะครับเริ่มตั้งแต่ทางด้านหน้าเลยนะครับท่านผู้ชม ด้านหน้านะครับโอ้โหก็ปลูกต้นไม้นะสวยงามมากเป็นไม้ดอกนะยาวไปนู่นเลยนะครับ ดูนี่ข้างในคือร่มเย็นแน่นอนครับร่มเย็นมากๆเลย ส่วนทางด้านนู้นนะครับก็เป็นที่จอดรถนะเราจอดรถกันทางด้านนู้นนะครับ เห็นไหมอ่ะ โหร่มเย็นมากนะได้เสียงนกเสียงโอ้โห ธรรมชาติมาก นะครับ เรือนน้ำผึ้งนะครับนะฮะอยู่ที่ หัวหินนะครับ ก็ตรงแยก ห้วยมงคลนะครับเข้ามานะครับเดี๋ยวจะบอกท้ายคลิปอีกทีนะฮะเดี๋ยวตามเข้ามาข้างในเลยครับ บรรยากาศเขาดีมากเลยนะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมเข้ามาโอ้โหมีนี่ด้วย นี่ เซียมซีขนาดยักษ์แล้วต้นไม้เขานะโอ้โหแบบร่มเย็นมากอะเข้ามาข้างในนี่อากาศร่มเย็นมากนะครับ เขาจะทำด้วยไม้ด้วยนะในพี่เล็ก นะครับตรงเนี้ยทางขึ้นเป็นไม้เป็นเรือนนะครับ นะฮะต้นไม้แล้วข้างในเป็นเรือนสวยงามครับออกแบบสไตล์ทางเหนือด้วยนะเนี่ยทางนี้ก็จะมีแบบน้ำขังน้ำไหลอะไรประมาณนี้นะฮะเป็นโขดหินนี่พระพิฆเนศนะครับ ท่านผู้ชมนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในต้นไม้เขาสวยมากเลยเนี่ยดูดิ โอ้
ร่มรื่น
ร่มรื่นเข้าไปข้างในกันนะครับ สวัสดีครับมาสองท่านครับสองคนครับ อ๋อ ก็มีของฝากเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมเนี่ยมีน้ำผึ้งด้วยเนี่ยของฝากข้างในแล้วก็มีอาหารด้วยนะ มีอาหารด้วย นะครับ อันนี้เป็นของฝาก นะ ไปเดี๋ยวเราดูข้างในกัน เขามีเบเกอรี่มีเค้กมีเบเกอรี่ด้วยนะครับเนี่ยฮะ แล้วก็สั่งทางด้านนี้นะครับ นี่เราเลือกเลยแล้วครับเครื่องดื่ม ต่างๆนะครับ ไอศครีมก็มีนะ ไอศครีมก็มีครับทางด้านนี้ นะฮะแล้วก็ขนมต่างๆขนมไทยนะขนมโบราณเนี่ยนะครับ บรรยากาศด้านใน โอ้ยกว้างขวางมากนะครับข้างในนี่กว้างมาก สวยงามมากมีน้ำตกด้วยไฮไลท์ของเขาน้ำตกอยู่ด้านไหนนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูน้ำตกกัน
มีร้านอาหาร
โอ้ยตรงเขาก็สั่งอาหารไปนั่งกินทางด้านนู้นนะครับนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับ
กี่ท่านดีครับนั่งได้นะ
มาสองท่านครับ
สองท่านจะนั่งธรรมชาติหรือนั่ง
ธรรมชาติดีกว่าครับ
ได้ครับผมเชิญได้เลยครับ
ครับ เดี๋ยวดูกันยาวๆเลยนะครับ ท่านผู้ชม เป็นสไตล์ลักษณะเหมือนทางเหนือนะเป็นแบบไม้ชื้นนะครับ เขาจะแบบไม้ป่าไม้ชื้นหน่อยกล้วยไม้แล้วพื้นที่เขากว้างมากมีโขดหินด้วย นะครับใช่ สวยงามมากเลย ก็มีจุดให้เราเดินเยอะมากเลยนะครับทางด้านนี้ก็จะเป็นโซนอาหารนะครับเห็นไหม เนี่ย
มีเรือนด้านบนด้วย
ใช่มีเดินดูวิวด้านบนด้วยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเงียบๆเลยนะครับเพราะว่าลูกค้า <laughs> เต็มเลย นะฮะ เดี๋ยวผมพาเดินดูบรรยากาศก่อนดีกว่า นะครับน้ำตก ไฮไลท์ของเขาทางด้านนี้เลยน้ำตกนี่ไง ท่านผู้ชม Amazing นี่ สวยงามครับ นานาผมนี่เลยครับนี่ มีน้ำตกด้วยสวยงามมากเลยเหมือนเราไปเที่ยวน้ำตกกันเลยนะเนี่ยนะครับแล้วก็มีทางเดินถ่ายรูปมุมต่างๆโอ้โห นะครับ สวยงามมากเลยพาดูกันแบบ
อยู่ชั้นสอง
ทั่วๆกันเลยนะครับ นะฮะ
อยู่ชั้นสอง
อ๋อมีชั้นสองเข้าไปข้างบนดูชั้นสองด้วยนะ ใส่ไปเลย เติมความหวาน
หวานข้างหลังมีน้ำตกด้วยนะ
โอ้ feel ได้ feel มาก
ข้างหลังน้ำตกด้วย นั่งกินได้ feel มากเลย
บรรยากาศดีมาก
บรรยากาศ
<laughs> กินหมดแก้วนี่คืนนี้ไม่ต้องนอน
<laughs> เป็นไงน้ำผึ้งนอนก้น
อร่อย
อร่อยไหม
นะครับ
ได้น้ำผึ้งอร่อยนะ
กาแฟดำอ่ะ กันพึ่งอร่อย
เออมันหอมอ่ะ หอม ทุกอย่าง
อร่อยมาก
เป็นไงลองสมุนไพรเนี่ยสมุนไพรเลยครับ
อร่อยมาก
เป็นไงอร่อย
อร่อย
มีสมุนไพร
แปลกดี นี่อ่ะ ใส่ถั่วใส่งาใส่อะไรเต็มไปหมดเลย
ไอ
ไอ้นั่นด้วยไม่ทันตะวัน
ทานทุกวันเออ
อันนี้แอลมอนด์มั้ย
แอลมอนด์
ลูกเกด
ตัวโอเคทุกอย่างทุกอย่าง
อร่อย อร่อยครับ
เนี่ยนั่งกินไปด้วยบรรยากาศด้วย รอบ
มีน้ำเสียงนกเสียงน้ำตกสุดยอดเหมือนอยู่ในป่าเลย เหมือนอยู่ภาคเหนือ บรรยากาศนี่เหมือนเราอยู่ภาคเหนือเลย
อืม นะหัวหินนะ
ครับภูหินมีอย่างนี้ด้วย
ห้วยมงคลเข้ามาไม่ลึกนะ เขาเป็นเกรดนะ
คือท่านก็ดูท้ายคลิปแบบผมจะอัดตั้งแต่ทาง
ทางเข้าใช่ไหม
เข้ามาว่ามาจากทางไหนทางง่ายๆเอาแบบทางง่ายๆ นะครับ
อืม
สดชื่นครับ
แก้วใหญ่แก้วใหญ่
ครับถ้าท่านมาเที่ยว วัดห้วยมงคลนะครับแล้วท่านนึกร้านหาร้านอาหารหาร้านกาแฟถ้าท่านนึกไม่ออกนะ ดูคลิปนี้นะครับโอ้โหราคาเป็นกันเองนะแล้วก็บรรยากาศนี่โคตรดีดีมากๆเลยนะครับ สุดยอดอะนะครับ ครับเนี่ยก่อนถึงวัดนะครับก็จะมีแยกไฟแดงนี่นะฮะ เราจะเข้าไปห้วยมงคลกันนะครับ แต่เราจะเลี้ยวซ้ายเดี๋ยวไปหากาแฟกินก่อนนะครับ ทางด้านหน้าจะเป็นวัดห้วยมงคลนะครับแต่เราไปทางซ้ายก่อนเจอแยกนี้นะครับ ทางซ้ายทางด้านนี้เลย นี่เราไปทางด้านนี้กันนะครับ มาเรื่อยๆก็ประมาณ 500-600 เมตรนะครับนะครับ ก็ จะเจอ ลานตัวนี้นะครับ ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับเนี่ย ตรงไปจะเป็นถนนเพชรเกษมนะเข้าทางด้านนู้นก็ได้นะครับ นี่เลยร้านนี้เลยนะครับ สวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูด้านในกันนะครับว่าจะเป็นยังไง โอ้ต้นไม้สวยมากเยอะมากเลยจอดริมถนนนี้ก็ได้อยู่นะ เนี่ยโอ้สวยมาก
เหลืองอะไรนะ
เรือนน้ำผึ้ง
ใช่
นะครับ เจ้าของเดียวกับภูน้ำผึ้งไหมพี่
ใช่เลย
ใช่เลย หาที่จอดรถก่อนครับประมาณนี้นะครับ